มาครับวันนี้ก็ AV ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อย อัปเดต 1.1 นะสุคุนะ EVO ได้แล้วนะครับทุกคนสอนลงบอสอีเวนต์สุคุนะแล้วกันเซตตัวละครก็จะมีประมาณนี้ ใช้โทจิแล้วก็โจโซ แล้วก็สุคุนะสุคุนะคือเราต้องเอามานะ เพราะว่าเราต้องทำ EVO ตัว แล้วก็ตัวนี้จูเลียสแล้วก็ตัวตัง2ตัวอันดับแรกเราก็วางตังก่อนเลย ปั๊บ แล้วก็รอ wave มันมานะ เราก็รอ wave มันมานะครับ เราคอยเตรียมวางตัวตังให้ทันอ่ะ แล้วก็อัพให้ไวสุด ก็จะพอดี อัพไปเลย อัพล้อตัวตังไปเลยนะครับ อัพตัวตังให้ตัน2ตัว บอสมันมอนก็จะมาถึงนี่พอดี ให้ตัน2ตัวเนี่ยสปีดบาร์ก้อนให้ตัน2ตัวเลย เอาไปเอาไป เรียบร้อย แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะ ตัวแรกเราตันเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมมาอีกตัวหนึ่ง เราต้องจำเป็นเราต้องเอา อิตาโรริยูจิมานะ เพราะว่ามันต้องตีบอสอีเวนต์สุกุนะมันถึงจะอีโวได้ตี10ตัว 10ตัวก็ลงประมาณ4ตาได้แล้วครับ อีโวได้แล้วต้องฟาร์มชิวด้วย แล้วเห็นไหมมอนก็จะเดินถึงนี่พอดี เราเตรียมอัพอีกตัว อัพตัวนี้ให้ตันก่อน โอเค ตันเรียบร้อย แล้วก็วางอิตาโดริยูจิเลย วางต้นเกมไปเลย ให้มันเคลียร์มอนไปก่อน แล้วก็วางโจโซเพื่อไม่ให้มันรีเลือด เราวาง2ตัวพอแล้วเราก็ไปอัพตัวตังให้ตันทุกตัว ตัวนี้ตันแล้วก็อัพตัวนี้ต่อ สองตัวนี้เคลียร์มอนอยู่นะ แต่ถ้ากลัวเคลียร์ไม่อยู่เราก็วางเพิ่มก็ได้ กลัวเคลียร์ไม่ไหวอะ วางตัวเพิ่มได้ พี่จะวาง โจโซอีกตัวหนึ่งแล้วกันกลัวมอนหลุด โอเค วางโจโซไว้อีกตัวหนึ่ง กันไว้กันไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ ไปก่อน ตังเราก็จะตามอยู่เวฟ8พอดี เวฟ8เราก็มาวาง โทจิไว้ตรงนี้ โทจิไว้ตรงนี้แล้วก็อัพโทจิให้ตันเลย อัพตัวโทจิให้ตันก่อนตัวแรกเลยนะ เพื่อที่จะให้ตีบอส wave 10ตัวหนึ่ง เพราะว่าโทจิมันจะตีบอสแรงขึ้นถ้าอัพขั้น11นะ อัพถึงขั้น11มันจะตีบอสแรงขึ้น 25% แต่ว่าเราต้องกด skill มันด้วยนะ เปลี่ยนท่ากดเปลี่ยนท่า ในขั้น8แล้ว ขั้น10เรียบร้อย มอนรีเลือดโหดมาก ถ้าไม่มีโจโซเนี่ยจะน่าจะไม่ผ่าน ใช้อลูคาดแทนได้นะโจโซอ่ะ เพราะพี่ไม่มีอลูคาดก็เลยใช้โจโซแทน โอเคเราก็อัพตัดเรียบร้อยแล้วเราก็มาอัพโจโซ ให้มันตีฟูก็คืออัพโจโซให้ตันตัวหนึ่ง เราอัพไปเลย ปั๊บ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 ขั้น8แล้ว อีก2ขั้นก็ตีฟูอีแล้วก็คือตันพอดี โอเคบอสเรามาแล้วเราก็เปลี่ยนท่าเลยปึ๊บแล้วเราก็ปรับเป็นตีบอสแรงเขาเรียกว่าอะไรตีตัวมอนที่ถึกที่สุดอะ เลือดเยอะที่สุดอะ แล้วก็ปรับให้มันตีเลือดตีบอส เราก็อัพโจโซเลย โจโซตีฟูอีแล้ว โจโซตีฟูอีแล้วก็มาอัพอิตาโดยูจิก็ได้อัพไปเลย เพราะว่าอิตาโดยูจิ damage แรงมากก็คือ 30K อะ damage มันช่วยทำ damage ไปด้วย ตันเรียบร้อย พออิตาโดยูจิตันแล้วก็มาวาง โทจิไว้ตรงนี้ ตาโทจิให้ตันเลย อันนี้เราเลือกอะไรก็ได้นะอันนี้พี่เลือกแบบว่าตีเลือดไหล น่าจะใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ เราก็อัพไปเลย โทจิ อัพโทจิให้ตันไปเลย ตรงนี้2ตัวก็คืออัพให้ตันโทจิ 91แล้ว เราปรับเป็นท่าเดิมก็ได้นะ เพื่อให้มันเคลียร์มอน ให้มันช่วยเคลียร์มอนไปด้วย เรารออัพโทจิ โอเค โทจิตันเรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาอัพโจโซอีกตัวหนึ่งให้มัน ตัน อัพโจโซอีกตัวหนึ่งให้มันตันช่วยทำ damage ด้วย ขั้น8แล้ว ขั้น เอ้ย ไม่ใช่ ขั้น7แล้ว บอสมาแล้วเห็นปะ บอสมาอีกตัวนึงเราปรับโทจิให้มันตีบอส แล้วก็ปรับตีบอสด้วย ก็คือท่าเนี้ยมันจะตีบอสแรงขึ้น 25% passive ตัวนี้ อ่ะ เพิ่มระยะด้วยแล้วก็ตีบอส 25% อัพโจโซให้ตันไปเลย โอเค ตรงนี้เราตันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วาง จูเลียสไปด้วย เพื่อให้มัน slow ไม่ใช่สิ เพื่อให้มันแช่แข็ง ปรับเป็น ตีบอสก็ได้นะ โอเค ตรงนี้เราก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาวางโทจิอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ วางโทจิไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ วางจูเลียสไว้มุมนี้ จูเลียส โอเค แล้วก็มุมนี้อีกมุมหนึ่ง แล้วก็วาง โจโซไว้ตรงนี้ โจโซไว้ตรงนี้ โจโซมันก็จะเหลือตัวหนึ่งใช่ปะ เราวางตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเราต้องอัพ โทจิตรงนี้ให้ตันก่อนนะ โจโซไว้ที่หลังได้ เอาโจโซวางไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องอัพมันนะ วางให้มันช่วยทำ damage เฉยๆ โอเค ตันเรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนท่าเลย ก็ปรับตีบอสด้วย โอเค เสร็จปุ๊บเราก็มาอัพ โจโซให้มันตัน พี่เลือกไปมั่วๆแล้วกัน ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แล้วก็ปรับโทจิ2ตัวนี้ให้มันเคลียร์ช่วยเคลียร์มอนไปด้วย ปรับเป็นตีตัวแรกเลย ให้โทจิ2ตัวนี้ช่วยเคลียร์มอน แล้วก็มาโจโซ มันตันไปเลย ตรงนี้ พี่จะไม่ตัดออกนะ จะแบบว่าเล่นเพียวๆเลยจันจบ บอสอีกตัวหนึ่งมาแล้วก็คือเวล30เวล30เราจะอัพ ตัวโซตันอีกตัวหนึ่งไม่ได้ใช่ปะเราก็มาขายตัวตัง ขายออกเลยเนี่ยพวกเนี้ย สปีดบาร์ก้อนอ่ะขายให้หมดเลย แล้วเราก็มารออัพก็ได้แต่มันจะเคลียร์พวกมอนพวกเนี้ยมันก็จะได้ตังมาละ อัพก็จะตันพอดี เราปรับโทจิ ให้มันตี ตัวที่เลือดเยอะที่สุดก็ได้ บอสมานู่นแล้ว รอบอสมาแถวมุมนี้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนท่า ปรับเป็นตีบอสเลยละกัน สองตัวนี้ปรับเป็นตีบอส โอเคเห็นปะตีบอสอย่างเดียวละ มันไม่ใช่ว่าตีบอสมันตีตัวที่เลือดเยอะที่สุด โอเคอันนี้เราก็ให้โจโซมันเคลียร์มอนไป เพราะโจโซมันตีฟูลอยู่แล้ว บอสเลื่อนเหลือ 18M แล้ว 17M แล้ว ดูซิจะผ่านหรือเปล่า เหลือ 1M แล้วบอสเลือดเหลือ 1M แล้ว ไหวชิลอยู่แล้ว เหลือ 600,000 แล้ว คือถ้าบอสเลือดเหลือประมาณ 120,000 มันจะ stun ตัวหลังจากทางเดินอ่ะเนี่ยหลังจากเนี้ยไปอ่ะมันจะ stun ทุกตัวเลย เลือด 120,000แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นเหมือนอีกิทเลยเหมือนอีกิทบนบอสอีเวนต์อีกิทเลย เนี่ย stun เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเลือดเหลือ 120,000 ละ บอสก็จะมี skill แล้วก็ stun เห็นปะตัวพวกนี้ stun แต่ตัวข้างหลังไม่ stun ในระหว่างที่เรา stun เนี่ยในระหว่างที่มันวิ่งเนี่ยเราจะทำ damage มันไม่ได้ เราเลยต้องจำเป็นต้องมาวางตัวหลัง กันไว้ แล้วอย่างนะครับถ้าเราวางตัวไปแล้วอ่ะเราไม่สามารถขายได้นะ นี้เตือนไว้ก่อน โอเคเนี่ยเรียบร้อยผ่านละ ชิล บอกเลยว่าชิล เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ไอ อิตาลียูจิเนี่ยมันต้องทำไมถึงต้องลงบอสอีเวนต์ เพราะว่าเราต้องอีโวมันเราต้องลงบอสอีเวนต์ถึงจะอีโวมันได้ โอเคเรามาดูนะ ไปดูที่อีโวแล้วกัน อิตาลียูจิปั๊บเรามาดูตรงนี้ แล้วแม้เราต้องคิวบอสเนี่ย10ตัวก็คือบอสอีเวนต์เท่านั้นนะคิว10ตัว ก็คือด่านรอบถ้าเราลงรอบหนึ่งเนี่ย10ตัวเราลงรอบหนึ่งมันมีออกมาประมาณ3ตัว ก็ลงประมาณ3รอบเอ้ย4รอบลงมา4รอบถึงจะครบ10ตัว โอเค ใครก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย สามารถเอาตัวไปเปลี่ยน หาแนวทางอื่นก็ได้นะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ